เฮ้ยเยอะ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  มี action ครับผม จริงๆนะทุกคนว่าผมใส่ไว้คันหนึ่ง ทุกคนอุ้ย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 คันไปไหนมันดิ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่านะ เนี่ย วู้มันลากคันเบ็ดมา เฮ้ยโอ้โห นี่ครับผม จุงกระอเมมาวงกุบเนี่ยครับผม สวัสดีทุกคนครับวันนี้ พามาใส่เบ็ดเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ตัดหอยเชอรี่เนี่ยทุบแล้วตัดฝาออกนะตรงฝาแล้วก็ฝาตรงหัวเขา ออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับผม นี่แบบนี้นะครับวิธีใส่นะครับวิธีทำนะ วิธีใส่ก็ ก็จะเกี่ยวเหยื่อเดี๋ยวทำให้ดู มาหมายใกล้บ้านครับผม วันนี้ผมไปใส่เบ็ดปลาไหลมา <laughs> ไม่ไม่ได้เลยก็เลยไม่มีคลิปลงครับผม นี่ เป็นอย่างนี้อ่าก็หุ้มเหยื่อไว้ให้เบ็ดก็โผล่มานิดนึง นะครับผมไปไปใส่เลยครับผม แล้วก็เบะ อ่า เป็นเหยื่อที่ปลากินดีปลาชอบนะครับปลาช่อน แต่ว่ามันก็มีข้อเสียตรงที่ น้องเต่านาชอบมากิน นะครับผมก็ นานๆปีนึงใส่แค่ไม่กี่ครั้งครับ อันนี้ไม่มีเขียดแล้วก็ ยังใส่เหยื่อนี้ด้วยครับ ลองแปลกใหม่ดูเผื่อ ยอดวิวจะดีขึ้น <laughs> ยอดวิวหายไปเยอะเลยโอเคไปครับผม ถ้าจะให้ดีอ่ะเหยื่อหอยเชอรี่อ่ะ เหยื่อปลาหมึกเหมือนกันเหยื่ออะไรเหมือนกันเนี่ย ใส่เหยื่อติดพื้นครับเอ้ยใส่น้ำตื้น เหยื่อติดพื้นใส่อยู่แล้วใส่น้ำตื้นครับ ใส่น้ำตื้นครับผมอาจจะกินง่ายเพราะส่วนมากแล้วปลาก็จะหากินน้ำตื้นครับ หากินจุดขืน หากินปลาเล็ก หาล่าปลาเล็กหาปูอย่างเงี้ย เรียบร้อยเป็นเป็นเหยื่อที่ใส่ง่ายใส่เร็ว ไม่ต้องเหมือนเขียดต้องคอยกะให้ได้ครึ่งตัวอะไรแบบเนี้ย นี่ใส่ใส่ใส่เลยแป๊บเดียวเสร็จครับ วิ่งเนี่ยติดกับบ่อเลยนะ ยังไม่ได้ปลาช่อนใหญ่เลย ว่ามาคราวนี้น่าจะไม่พลาดนะครับผม ไซโลนะ ยังไม่ได้เลยได้ที่หกขีดครับ หกขีดครึ่ง เกือบโลยังไม่ได้เลยนึกว่าโลนึงก็ยังไม่ได้ครับ พานันได้มาหลายตัวแล้ว ช่องอื่นนี่เขาได้เป็นว่าเล่นทุกวันครับ ไม่ได้ว่าจะไซโลเขาได้ปลาทีสี่ห้าโล ปลาเยอะครับหมายเยอะ บ้านผมหมายไม่ค่อยมี อาศัย ได้ปลาพอไปกินครับ <laughs> อยากได้เหมือนกันแต่มันไม่ได้สักทีจนมีคนมาแซวว่าคนอื่นเขาได้ปลาก็ลืมลืมล่ำผมได้ทีละตัวสองตัว เกินไป ไปต่อครับ ลองตื้นตรงน้ำไหลดูครับ ดูว่าจะได้ผลไหม มีน้ำไหลเอื่อยๆตรงนี้ครับ เผื่อปลาเขาขึ้นมากิน ปลาซิว ลูกปลาซิวลูกปลาหมอ ก็มาเจอนี่พอดีมับเข้าไปไม่ ปลาตีครับแต่ละตัวเล็ก นี่ยอด เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็น ข้างหลังผมเป็น บ่อเก็บน้ำครับก็คือ เอาไว้ให้ใช้ตอนหน้าแล้งนั่นแหละแต่ว่าเขาไม่เคยสูบ นะครับปลาเขาก็ไม่เคยอันนี้อะไร ข้างบนนี่ก็มีอีกบ่อหนึ่ง แต่ยังไม่ได้เจอช่อนใหญ่เลย ตอนปลาบือก็มีคนมาจับปลาช่อนใหญ่ไซโลได้อยู่นะ แต่ตอนนี้ใส่เบ็ดยังไม่เจอเลยครับ เหยื่อเขียดก็แล้วเหยื่ออะไรก็แล้ว ลองเหยื่อหอยเชอรี่ดูครับ อาจจะถึงคราวมันของเรา ทางดูครับ โอ้โหแค่ไม่มีน้ำเลย อ่ะเหยื่อมันไหม อืม ปักไม่เข้าหรอกแต่ว่า ใส่อย่างนี้ก่อนคงลากไปไม่ไกลหรอก เรียบร้อยครับผม โอ้ย เอาสปวดเลย <laughs> เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมาหรืออาจจะไม่ได้มาเดี๋ยวดูอาการก่อนนะครับเพราะว่า เหมือนตั้งแต่ลงเรือผมจะเริ่มรู้สึกเจ็บขาหนีบนะ เดินได้อยู่แต่ว่ารู้สึกเจ็บขาหนีบ แล้วกลับบ้านไปกินข้าวกินยานวดดูถ้าเกิดดีขึ้นเดี๋ยวจะมายามตอนกลางคืนครับความจริงก็อยากมายามอยู่เพราะไม่ไกลบ้านมาก แต่ก็ต้องดูอาการก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวมันจะ อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่า ผมเป็นเอ่อเส้นกล้ามเนื้อทับเส้นประสาทนะ เพิ่งจะดีขึ้นนะครับรักษาตัวมาประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว นะครับ เพิ่งจะเลยทำคลิปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ กว่าๆนี่แหละนะครับผมห่างหายไปนานเป็นเดือนเลยนะครับผม ก็จะค่อยๆทยอยไปจะไม่ฝืนนะครับผม คอยเช็คอาการตลอดเดี๋ยวยังไงก็ เจอคืนนี้หรือไม่ก็ตอนเช้าครับผม ไปครับ ปลา อืม สวัสดีตอนดึกครับผม มาใส่เบ็ดครับเออมาดูเบ็ดมายามเบ็ดครับผม มายามเบ็ดตอนดึกมาไปนั่งพักขาแล้วรู้สึกเออดีขึ้นครับผม ไม่ปวด อาการตึงคลายลงก็เลยมา ยามเบ็ดครับผม เอ๊ะคันแรกอยู่ไหนวะนี่คันแรกอยู่นี่โอ้โหเชือกตึงครับผม น่าจะปูครับผมแบบนี้ อ่า เหยื่อก็หมดละ ยังไม่หมดนะฮะ ใส่ได้อยู่ มันมันมาเด้อ เนี่ยกระบาลแต้มสองแต้มแต้มใหญ่ๆไส้โลโลอะ เหยื่อหอยเชอรี่ ชอบชอบชอบ แต่ต้องมีเสียงดิ้นมั้งนี่ เชือก ยังอยู่ครับผม ไม่ติดนะ อันนี้นะ เนี่ยมันก็จะก้มอย่างนี้แหละมันจะดูยากนิดนึงครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องยก อ่าเหยื่อหมดแล้วครับผม เหยื่อนี้บอกเลยว่าทั้งปูและปลาก็ จะกินง่ายเหมือนกันหมดนะครับ ปลาก็ชอบ ปูเองก็ชอบครับผม นี่ล่ะ อันนี้ก็เหมือนจะหมดครับผมหมดเกลี้ยงเลยครับ ไม่ตัวเล่อเลยพี่น้อง ปลาครับ เดินมาปุ๊บวิ่งปรูดไปนู่นเลยนี่เบ็ดผมอยู่ตรงนี้เอง เอาเอามาหมานเด้อพรุ่งนี้อย่าลืมมากินเหยื่อนะ เต็มแรกยังไม่มาครับ นี่ล่ะ นี่อยู่กับผม แต่ขยับเหยื่อนิดนึง ยังไม่เห็นอ่า โอเค ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เชือกไม่ตึงไม่มี อาการอะไร เหยื่อยังอยู่ไหม อ๋อ เกือบหมดครับผมอ่ะเติมครับผม ตรงนี้ล่ะเฮ้ยเยอะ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  มี action ครับผม นี่ มาแล้วเหยื่อหอยเชอรี่ นี่ครับผม แต้มแรกของเหยื่อหอยเชอรี่คลิปนี้ครับผม โอ้ยนี่ครับ เหยื่อหอยเชอรี่ครับผม เออสนอมสนอมสนอม ทึดๆมาฝั่งนี้ครับผม ไหนว่าคันเบ็ด นี่ไง มีการไหม ยังครับผม ยังอยู่ดี ปึ๊บละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ยามรอบเดียวเด้อพี่น้อง เอาเท่าที่ไหวครับ ตรงนี้นะน้ำไหล ติดไหม เชือกหายไปไหนล่ะ อู้เหยื่อหมดครับผม ตืดตืดตืด คันเบ็ดคันเบ็ด หายไปไหนวะ โอ้นี่ไง โอ้หมดอีกแล้วโอ้เหยื่อจะหมดแล้วด้วยครับผม คันเบ็ดคันเบ็ด นี่ผมใส่ไว้คันหนึ่งนะ จริงๆนะทุกคนว่าผมใส่ไว้คันหนึ่ง ที่หาย แถวนี้เหรอ ไม่ คุณปลาดึงบ่ ไม่ผมมั่นใจผมใส่ไว้คันหนึ่ง อ้าวเบ็ดหายทุกคน หายไปไหนแล้ว ทุกคนอุ้ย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 คันเบ็ดหายมันดิ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่านะ เนี่ย วู้มันลากคันเบ็ดมา อู้อาจจะเป็นไซโลครับผมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเดินมาปุ๊บมันดิ้นอยู่เนี่ย เฮ้ยเหมือนคันเบ็ดเลยยิงด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เกิดขึ้นไม่กี่ครั้งในชีวิตผมครับ โดนปลาลากคันเบ็ด ไหนอะโอ้ เจอแล้วเจอแล้ว อย่าลดนะอย่าลดนะ โอ้ตัวใหญ่ โอ้ โอ้ดูครับ เบ็ดโชกุนครับผมเชือก พี อี ถักสี่หนึ่งร้อยปอนด์เบ็ดโชกุนเบอร์สิบสี่ครับเอาอยู่ครับผม ปอด ไซส์ใหญ่มาแล้วครับผม ปูดลากคันเบ็ดออกมาครับ โอ้ โอ้ย ตื่นเต้นครับผม โอ้ยนึกว่าจะต้องมาหาตอนเช้าซะแล้ว ใหญ่จัดเลยครับผม จะทรงผอมนิดนึง นี่ครับ โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวผมจะเปิดไฟส่องดูว่าถ้ามีปลาลูกคอกผมก็จะปล่อยนะครับผม แต่ตอนนี้ขอโชว์ก่อน โอ้มาแล้วครับผม อยากเป็นซอครับโอ้ถ้าอ้วนเนี่ยเป็นโลครับผม น่าจะถึงเกือบถึงโลอ่ะถ้าอ้วนนะ อันนี้น่าประมาณ เจ็ดแปดขีดได้อยู่เนี่ย สุดยอดครับผมมาแล้วครับผมโอ้โหหมาน ขอดูส่องดูปลาลูกคอกแป๊บนึงครับผมถ้าไม่ใช่ก็เอากลับบ้านครับ เช็คดูแล้วไม่มีปลาลูกคอกนะครับผม โอ้โหโชคดีที่มายามตอนดึก ไม่งั้นตัวนี้อดครับผม ตัวนี้วืดแน่ๆอยู่ไหนวะ ตรงนี้ใส่ไว้สองคันครับ อืม แต้มที่สาม โอ้โหตุยแล้วผม คุณโดนอะไรกินเนี่ย นี่ครับ โอ้ ตุยแล้วครับผม มันหมานครับผมสามแต้มครับ โอ้อีกทีครับคันนี้ครับ อีกหนึ่งคันครับฝั่งนี้ครับผม มันจะแถวๆนี่แหละ โอ้ ติดอีกแล้วครับผม มาแต้มที่สี่ครับ โอ้ มาที่ โอ้เสียดายไม่มีเหยื่อครับ นี่ครับผม เหยื่อหมดแล้วครับผม ป๊าด โอ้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 มันมันครับผม ใส่เรียบร้อยครับผมเหยื่อยังคาปากอยู่ครับก็เลยเอามาใส่ต่อครับผม โอ้โหหมันขนาดสองคันติดเลย รู้สึกว่าจะเดินเลยคันเบ็ด เออใช่นี่ไง คันเบ็ดครับ โอ้ยังอยู่ครับผม ไม่ติดนะครับผม มีเดินผ่านนี่เสียงปลาตี เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนคันนี้ครับผม เปลี่ยนมาใส่โอ้โหเบลอเลยเว้ย ไม่งูครับผม เว้ยไปเลยครับผม <laughs> ไปเลยครับผม เปลี่ยนแผนด่วนครับ ไม่เอาครับ เจออย่างนี้ไม่เอาครับผม ทางใครทางมัน ย้ายมาใส่ฝั่งนี้ครับผม มีลุ้นกว่าครับ คันสุดท้ายพอดีเลย โอเคครับถึงบ้านแล้วครับผม ผมกำลังจะอาบน้ำ นวดยาแล้วก็นอนครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเนาะ <laughs> ได้มาสี่แต้มครับผมโอ้โหหมานขนาดเป็นไซส์ใหญ่ตัวหนึ่ง ถ้ามันอ้วนนะโอ้โหผมว่า น่าจะบุ๊บน่าดูเลยอันนี้ไม่อ้วนนะครับผมน่าจะเพิ่งหลุดจากลูกคอกนะ ส่องหาแล้วลูกคอกแล้วไม่เจอนะครับ ก็เดี๋ยวเจอตอนเช้า รู้อีกทีว่าเหยื่อหอยเชอรี่ส่วนไหนเดี๋ยวคิดมาเอาเหยื่อหอยเชอรี่อีก ถัดไปข้างบนนี้เสียงปลาตีอยู่เดี๋ยวจะใส่ซ้ำครับผม ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับเอ้ยเจอกันตอนเช้าครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม มากู้เบ็ดโอ้โหเมื่อคืนสี่แต้ม จังหนวกจริงครับผม จังหนับเลย ไซส์ใหญ่ตัวหนึ่งโอ้โหหมานเกินหอยเชอรี่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนคันแรกครับผม ไอ้คันสุดท้ายที่ผมใส่ไว้ มันอยู่ใกล้ติดทางเลยเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าติดไหม ชึบ อยู่ไหนวะอยู่ว่าไม่กินครับผม ติด เดี๋ยวหมด เสียงปลาตีเปาะแปะเปาะแปะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อีกคันหนึ่งนะ โอ้นี่ไง นี่ อันนี้ไม่น่าติดครับผม อ่าหมดครับผม ตึ๊ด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  มีอีกชั้นไหม มีแต่รอยลากครับ โอ้เหยื่อไม่หมดด้วยครับผมอากาศตอนเช้า ชาวนาชาวไร่ชาวนาก็เริ่มออก ทำงานครับ อันนี้ไม่กิน นี่ล่ะ นี่เชือกอยู่เหมือนเดิมครับผม คือถ้ามันติดมันก็จะมี action เชือกตึง พันกอข้าวครับ เพราะเบ็ดยังไงมันก็ติดน้ำอยู่แล้วมันไม่จมอะไรอะไรไปมากกว่านี้ครับ ฝั่งนี้คันแรกเมื่อคืนนี้ เต็มแรกอยู่ฝั่งนี้ครับ มีไหม ดูสิ โอ้ไม่ติดครับผมเหยื่อหมดครับผม นี่ล่ะ อ่าไม่มีผลเลยครับไม่มีอะไรเลย ไม่ติดครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่ครับผม ไซส์ใหญ่มาอีกแล้วครับ โอ้ ผมปล่อยตัวตะกี้นี่ โอ้ โอ้ย เหยื่อหอยเชอรี่ โอ้โหเนี่ยชอบกินน้ำตื้นครับ เลอะเลย โหดูปากดิ สุดยอด เต็มที่เท่าไหร่เนี่ย ห้าครับผม เฮ้ยหมาเถอะ เนี่ยตัวนั้นก็เกือบโลอันนี้โลกว่านั่นเนี่ย ห้าตัวนี่เกือบสองโลแล้วเนี่ยพี่น้อง ป๊อด คักทีโอ้ใส่เหยื่อเขียดไม่กินนะ ใส่เหยื่อเขียดไม่ติดเลยครับผม เหยื่อเขียดมาใส่ทั้งสองรอบ ไม่หมานเลยแทบไม่หมานเลยไม่หมานตัวใหญ่เลยวิ่งนี้ไม่ได้เลย นี่ใส่เหยื่อเชอรี่ ได้สองแต้มครับวิ่งนี้วิ่งเดียวครับ โอ้หมานเกิน นี่ล่ะ ไม่ติดครับผม อันนี้นิ่งครับผม อ่า เนี่ยเมื่อคืนปักตรงนี้นะครับ นี่ฮะ เบ็ดหาย นู่นลากไปนู่นนู่นนู่นพันกอข้าวตรงนู้น โอ้ ดึงไม่ได้ไงอย่างไกลครับผม ลกด้วย นี่ครับ ถือถือถือ เมื่อคืนตรงนี้ก็สองแต้มเลยครับ สองแต้มติดเลย ตัวเล็กๆมีไหมโอ้ หัวทิ่มไปเลยทุกคน หัวทิ่มไปนี่เลย อ้าวไม่ติด <laughs> นึกว่าติด โอเคครับผมก็ เช้านี้ก็ได้เพิ่มอีกหนึ่งแต้มครับผมแต้มใหญ่ นะฮะรวมแล้วประมาณห้าแต้ม น้ำหนักน่าจะได้อยู่เกือบสองโลครับ นี่ครับผมโอ้โหเบลอครับสายต้มครับผม สุดจัดครับเหยื่อหอยเชอรี่นะครับถือว่าหมานเกินคาดใส่เหยื่อ เหยื่อ เอ่อเขียดยังไม่ได้ขนาดนี้เลยครับผมยังไม่ได้ตัวใหญ่สองตัวแบบนี้ติดกันเลย นะครับผม สุดยอดผมแบบนี้ต้องซ้ำนะต้องซ้ำเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม จริงๆผมเป็นเหยื่อที่ผมชอบอยู่แล้วแต่ว่า ส่วนมากบางทีใส่แล้วชอบเผลอเป็นแบบมีน้องเต่ามากินเงี้ยผมเลยไม่ค่อย อันนี้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวจัดอีกนิดนึงนะเดี๋ยววันนี้ว่างๆเดี๋ยวจะไปหาหอยเชอรี่ไว้ทำเป็นเหยื่อครับผมไปครับเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามแล้วแชร์ด้วยครับผม นะครับผม เออเหนื่อยเหนื่อยแล้วปวดขาด้วยไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ